สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ผมมาแนนธุรกิจอะไรความสุขในการเดินทางครับกลับมา vlog ให้เพื่อนๆดูครับ วันนี้ จะเดินทางไปสู่ ลองอะไรวะอังซางแล้วนะครับ ก็วันนี้กำลังขึ้นรถแล้วก็เตรียมตัวครับ เมื่อวานไม่ได้ vlog ต้องขอโทษทีเมื่อวานนั่งทำงานแล้วก็กินข้าวอยู่ในห้องพักผ่อนอะไรก็ว่าไปตามนั้นนะเดี๋ยวผมจะไปถึงสถานีประจำทางแล้วก็จะบอกกล่าวเรื่องราวการเดินทางตรงนี้ประมาณ สัก10 นาทีให้เพื่อนได้ชมนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปบ้านนอกเหนือจากบรรยากาศการเดินทางและเส้นทางที่ผมได้ เดินทางว่าเราจะมาเที่ยว Vietnam ได้อย่างไรนะนี่ก็คือเส้นทางการที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆครับแล้วก็ดูบรรยากาศภายในตัวเมือง Hochimint สักหน่อยนะครับนี่ผมอยู่โซนนอกเมืองนะครับนะก็ที่พักอะไรก็ดีมากเลยนะก็เป็นตึกทางนั้นเลยนะถ้าเกิดตอนเราเข้ามาเนี่ยจะมีแต่ตึกสูงๆคล้ายๆกรุงเทพบ้านเราเลย นะครับ นะแต่ว่ารถเขาจะไม่เยอะ เหมือนบ้านเราบ้านเรานี่จะหนักไปทางติดแต่ที่นี่เขาจะหนักไปทาง มอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่คล่องนะครับโรงแรมที่พักก็เยอะนะแล้วก็ไม่แพงมากด้วยก็ผมนอนคืนละ260เองนะครับมีอาหารเช้านะครับ ดูบรรยากาศไฟแดงที่นี่ครับบ้างครับข้างๆเป็นคลองนะครับ ตัวนี้มั้ง ซอกซอยก็มีที่พักเยอะแยะมากมายครับมาดูใน บริการต่างๆก็มีครับที่นี่ใช้ Grab ในการเรียกแท็กซี่ครับง่ายมากนะประเทศเราบ้านเราก็ Grab แล้วก็ย่างกุ้ง แล้วก็ย่างกุ้งกับที่ไหนนะ ที่ลำบากเลยก็ Grab นี่คือใช้ได้ทั่วไปเลย ถ้าใช้โปรแกรมเดียวกันด้วยมั้ง ทอกแบงก์ก็ลองเล่นดูแล้วก็โอเคเลย ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้นั่งแท็กซี่แล้วก็ไม่ค่อยนั่งรถประจำทางเวลาเดินทางต้องมานั่งก็เลยเริ่มมาศึกษา ก็ เริ่มจะเข้าใจนะครับว่า ควรที่จะต้องมีโปรแกรม การจองรถแท็กซี่แม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในบริการแล้วก็แม้กระทั่งโรงแรมแล้วก็ พวกตั๋วเครื่องบินนะครับแต่ก่อนก็คือไปหน้าเคาน์เตอร์ walk in เข้าไปแต่ว่าเพื่อให้การเดินทางง่ายและก็ได้ที่พักที่ปลอดภัย แล้วก็ราคาไม่แพงผมก็เลยต้องกลับมาศึกษาโปรแกรมแบบนี้ครับแล้วก็แต่ประเทศไทยจะไปร่อนแบบนี้ครับนั่งแท็กซี่เที่ยวในกรุงเทพดีฝ่าไม่เหนื่อยด้วยนะครับเพื่อ น้องๆที่รู้จักกันไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่ Vietnam ที่ลาวเนี่ยมานะเราก็จะได้ take care หรือแม้แต่กระทั่งน้องที่เชียงตุงมาเราก็จะ อาศัยแท็กซี่เป็นส่วนใหญ่นะ คือเอารถไปจอดปั๊บนั่งแท็กซี่เที่ยวเมืองเงี้ยมันน่าจะมันกว่านะไม่ต้องหาที่จอดรถให้วุ่นวาย ง่ายด้วย โอเคนะเดี๋ยวเราจะเดินทางถึงสถานีรถประจำทางเดี๋ยวไปหาข้าวกินกันสักหน่อยแน่นะ ข้างๆเป็นคลองนะครับ เขารถไม่เขารถไม่ติดนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายในรถนะตอนแรกวันที่ผมมาผมขึ้นบัสไลน์วันนี้ผมขึ้นทางอะไรนะทางเวียงทางรองอะไรก็ไม่รู้อะ มันเป็นเส้นทางที่ไปตอนใต้มันจะมีเกินทอกับลองเสวียนเนาะ สองที่นะคือถ้าผมไปลงที่ไหนที่หนึ่งก็แล้วแต่มันจะต้องนั่งรถท้องถิ่นไปอีกหนึ่งทอดซึ่งมันจะยากมากแต่ถ้าเกิดผมไปนั่งรถไอเนี่ย ที่ที่ผมกำลังจะไปเนี่ยมันจะผ่านตรงจุดที่ผมลงเลยเดี๋ยวผมจะต้องเอาตำแหน่ง GPS อะให้ คนที่เก็บตั๋วดูนะครับถ้าคนเก็บตั๋วไม่หลับก่อนอ่ะ ก็รอดไปถ้าเกิดหลับอ่ะเดี๋ยวเราหลับแต่ว่าผมจะเปิด GPS แล้วก็ดูเช็คเส้นทางตลอดที่เดินทางนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นประสบการณ์ครับวันนั้นไป ตกรถที่ซาปาครับใครที่ดูคลิปแล้วก็เห็นเลยว่า <laughs> พลาดไปตรงคนบอกทางหลับนะผมก็บอกคนขับรถฟังไม่รู้เรื่องเลยพลาดเลย โอเคนะเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ โรงแรมที่มีอาคารติดกันครับโอ้โห ดู คล้ายๆตึกไอ้นั่นเลยอะน้องแป้งดูมันเป็นสนามจอดเครื่องบินหรือเปล่าวะน่ะ ไดมอนด์โลตัสโอ้ ดูน้องแป้งดู ให้ไปยืนบนนั้นเอาไหม เพื่อนๆดูมันเป็นอะไรอะเป็นสะพานเชื่อมเหรอ ฮะ เป็นลานจอดฮอเหรอให้ไปยืนตรงกลางนี่เสียวนะ <laughs> แล้วก็มองลงมาข้างล่างนี่ท่าทางจะเสียวหน้าดูเลย Diamond Lotus Riverside น่าจะเป็นโรงแรมน้องแป้งบอกเป็นคอนโด มีอาคารกำลังสร้างอยู่น่าจะเป็น อะไรที่ค่อนข้างดูดีมากเลย ถ้าเกิดได้ยืนบนดาดฟ้าเมื่อวานผมไปยืนบนดาดฟ้าที่โรงแรมครับ ที่ผมพักครับโอ้โหพอมองมาเนี่ย ในเมือง โฮจิมินท์นะ สวยมากเป็นทะเลตึก <laughs> แล้วที่สำคัญเมียเลยป่ะเขาเล่นว่าวกลางเมืองเลยอะ ว่าวก็สูงกว่าตึกอะเอาง่ายๆเลยตึกเงี้ยว่าวขึ้นไปข้างบนเลยแล้วผมก็ยืนมองอยู่สักพักหนึ่งพอดีเอาผ้าไปตากบนดาดฟ้าครับไม่มีที่ตากผ้านะ เขาก็อนุญาตให้ผ้าไปตากบนดาดฟ้าได้ผมก็ชั้น5เลย บอกก่อนเผื่อใครมาเที่ยวแล้วก็ต้องการที่ซักผ้าแล้วที่ผมอยู่มันไม่มีที่ซักรีดไงโรงแรมก็ไม่ใช้เราซักเองแล้วก็ตากเองนะง่าย คุยกันบอกเป็นเรื่องราวการเดินทางไป นะ จริงๆมันมีร้านที่ว่าร้านกาแฟที่แปลกมากเลยนะน้องแป้งนะ มันจะมีอะไรนะ คล้ายๆอะบักแตงโมเยอะมากเลยจริงๆผมถ่ายคลิปไว้น้อยๆของน้องแป้งก็มีอยู่ นะ แล้วก็พอดีไม่ได้เข้าไปเพราะเพลงดังใช่ไหมตอนแรกก็คุยน้องแป้งว่าจะไปกินกาแฟใช่ไหม แล้วก็พอดีไปเดินปั๊บ เราก็รู้กาแฟเนี่ยแก้วก็ราคาปกติอะนะไม่กี่บาทแต่ครั้นี้เราจะสามารถเรียก น้องๆมานั่งคุยได้คราวนี้เรื่องคุยไม่รู้เรื่องอีกเป็นภาษาเวียดนามไงก็เลยไม่รู้ภาษาอังกฤษคุยไม่ได้ก็เลย ยืนมองสักพักหนึ่งนะแต่ว่า ข่าวจั่ว <laughs> โอเคค่อยว่ากันตามนั้น มาดูคลองแล้วก็เรือที่อยู่ในโฮจิมินห์บ้างนะเห็นไหม จะเป็นเรือที่น่าจะทำความสะอาดหรือว่าเรือโดยสารหรือว่าใครจะไปล่องเรือตรงนั้นคงไม่มีมั้ง นะครับพอดีเราอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมแต่ว่าผมอยากจะให้ดูเรือไง แล้วก็ดูคลองบ้านเขาว่าคล้ายๆคลองแสนแสบบ้านเราหรือเปล่า
Đi bên phải để vào Võ Văn Kiệt.
นางแปลงอาการไม่ดีครับ วนงิ้วงิ้วงิ้วหิวข้าว
ไม่ใช่หรอก
มึน จะพาไปกินข้าวไม่ต้องกลัวใจเย็นอีก3 โลกว่าๆเราจะดูคลองสักหน่อยนะ นี่ดูเรือบ้านเขา เห็นไหมตกปลาแล้วโอ้ไม่ใช่เว้ย ล้างหน้าล้างตาเลยอ่ะ มันจะเป็นบ้านบนเรือ ไม่เห็น
600 mét nữa, đi bên phải để vào Võ Văn Kiệt.
มาดูตึกในโฮจิมินห์ที่เราเข้ามาในโซนตัวใจกลางเมืองโฮจิมินห์เขาก็จะเป็นตึกใหญ่ๆนะผมก็คิดถึงกรุงเทพบ้านเราเลยครับแบบนี้เลยแล้วก็จะมี TNL Plaza คล้ายๆห้างสรรพสินค้านะครับมันจะไม่ใช่แบบธนาซินิเพล็กซ์แบบ อะไรประมาณนี้ไม่ใช่เซ็นทรัลอะนะแต่ว่า มันก็เป็นห้างใหญ่คล้ายๆโรงหนังนะผมมองจากอาการ จากที่ผมเห็นเลย นะครับใหญ่มาก ตรงด้านหน้าก็เป็นตึกแล้วนะครับว่าขึ้นไปดูบนยอดก็ตึกนั้นเลยเห็นไหม ว้าว นึกถึงถนน ย่านโซนเศรษฐกิจนะครับ ที่กรุงเทพเลย จริงๆมันจะมีพวก ของอะที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์อะเอาน้ำมาตั้งขายได้นะครับแต่ว่าไม่มีคนตกปลาให้ผมเห็นเลยสักนิดนึงนะครับ เราไปกันต่อนะดูบรรยากาศไปเรื่อยครับพอดีว่าวันนั้นมาถึง โฮจิมินห์ในช่วงเวลาค่ำคืนก็เห็นแต่แสงสีเสียงอร่ำอร่ามครับมีแต่ทะเลไฟหลอดนีออน <laughs> วันนี้แบบวิวเต็มๆเลย งั้นเดี๋ยวจะเลี้ยวไปสถานีครับอีกประมาณไม่เกิน10 นาทีละ เมื่อวานวันจันทร์มีสาวๆใส่ชุดไอ้นี่มาเยอะเลยใส่ชุดไอ้ที่เขาเรียกว่าชุดอะไรนะแป้งที่สวยๆอ่ะชุดประจำชาติเขาอ่ะ น่ารักมาก น้องแป้งคลิปยังอยู่เมื่อคืน อยู่จังหน่อยนะ น่าจะมีอยู่จังหน่อยครับไม่รู้ว่าเดี๋ยว ใส่ท้ายคลิปปิดสักนิดนึงก็ดีแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เราจะไปนี่ สถานีรถประจำทางมันเลี้ยวไปทางซ้ายมือนะครับด้านหน้าก็ถึงแล้ว พอหลุดจากเส้นหลักเข้ามาในโซนนี้มันเป็นเส้นท่องเที่ยวแล้วก็ร้านอาหารที่พักเยอะมากน้องแป้งยิ้มปากบานแล้ว พอมันจะถึงสถานีประจำทางนะครับ ให้ฮานอยไหมน้องแป้งตรงนี้ ซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านโทรศัพท์ร้านขายเครื่องไฟฟ้าโอ้โห เกิมเฝอมีหมดร้านอาหารดีๆมีหมดเลยครับตอนนี้ว้าวน้องแป้งรอดแล้วถ้าเรามานอนที่นี่ก็ได้นะประมาณโรงแรมนี่ก็มีไหมไม่กี่ร้อยหรอกไม่เกิน400-500แล้ว มาร้านกาแฟดูร้านกาแฟดิโอ้โหอลังมาก นะอ้าวโอเคเดี๋ยว กินข้าวหน่อยก็เดินทางนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามชมช่องอันแน่ธุรกิจออนไลน์ของสู่การเดินทางครับคลิปรันมาแล้วนะครับตอนนี้ผมตัดต่อถึงเข้าลาวแล้วก็จะเข้ามาสู่จังหวัดในเวียดนามตอนใต้นะครับก็มีไม่กี่วัดที่ผมแวะนะครับแล้วก็อยู่ไม่นานนะครับอย่างดารัสก็อยู่คืนเดียว Hochimint อยู่คืนเดียวแต่ว่าอีกหนึ่งคืนพักผ่อนแล้วก็จะเป็นอังซานที่เยอะหน่อยเพราะว่าอังซานมี3พรีเซนเตอร์เราอยู่อาจจะมีสัก 2-3 คืนแล้วก็ อาจจะล่องเรือกลับไปกัมพูชาหรือว่าอย่างไรก็ว่ากันครับสถานีรถนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ ตอนนี้เราเดินกลับมาที่พักแล้วครับเมื่อกี้ว่าจะวิ่งกาแฟกันสักหน่อยหนึ่งปรากฏว่าน้องแป้งบอกอย่าไปเลยไปเดี๋ยวกลับยากครับเพราะว่าสาวที่นี่สวยผมก็เลยตัดสินใจเดินทาง กลับมาที่พักกันดีกว่าแล้วดูบรรยากาศยามเย็นที่เราลองเดินทางกลับมาที่พักนะครับตรงเนี้ย มันจะมีที่พักเต็มเลย แล้วก็ที่สำคัญมันไม่มีในตำแหน่ง GPS นะครับเมื่อวานผมก็มาถ่ายตรงนี้แหละแต่วันนี้มันช่วงเวลากลางวัน เลยต้อง มาหัวค่ำทุกทีเลยต้องวางให้เพื่อนดูก่อนน้องแป้งระวังรถ ข้ามทางมาลอย มาลายมาลอยอัพเดิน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  มีมินิมาร์ทด้วยนะครับ โอ้โหรถเยอะมากน้องแป้งใจเย็น
ไปหมดแล้ว โอ้โห
น้องแป้งอยากดูบักแตงโมผมก็จัดไปเลย
โอ้ย
เดินเดินแป้งเดิน มันมีร้านอร่อยๆอ๋อมา
มันเป็นร้านกาแฟ
ร้านกาแฟกันเนาะ มอไซค์รับจ้างก็มีเนี่ยเต็มไปหมด
เขาสวย
ชุดสวยชุดสวย อะไรสวย โอ้เขาใส่ชุดสวยนะอ๋อมันเป็นที่ติวอะพี่ก็นึกว่าเป็นร้านอาหารตรงนี้ไม่ใช่น้องแป้งอันนี้เป็นร้านอ๋อเป็นร้าน coffee shop ตรงนี้คนจะเยอะ ชุดสวยมากครับแต่ละคน ชื่นใจสาวๆยิ้มให้กล้องพี่ ร้านนี้เมื่อกี้ขายดีมากเลย ปิดกี่โมงเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาน้องแป้งสนใจไหม คืออะไรอ่ะสั่งมันน่าจะเป็นโหลมั้ง เดี๋ยวเขาใส่มาตะกร้าเดี๋ยวซัดไปเต็มอีกจะเป็นเรื่อง นะ vlog ให้ดูนิดหน่อยครับนะกลับที่พักนะเดี๋ยวดูหน้าที่พักก่อน วันนี้ผมไม่ได้กินข้าวเลยบอกก่อนนะพอดีว่ามันร้อนมากกลางวัน กี่องศานะแป้ง
16
36หรอ
อันโมอะไรกัน
มันมีร้านค้าเยอะครับแต่โซนนี้มันเหมือนว่า มันไม่บูมอ่ะ แล้วเนี่ยผม search ที่พักมามันถูกอ่ะ260แล้วมันก็มีอาหารเช้าด้วยงงมาก ที่พักก็ถือว่าดีเลย นะโอเคนะ ไม่ว่ากันตามนั้นครับ เดี๋ยว เจอกันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้พักก่อน